สวัสดีค่ะพี่ๆและน้องทุกคนนะคะ วันนี้จะมาเล่น Dandy'sWorld กันค่ะยูฮู คือตอนนี้เราเล่นถึงชั้นที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดแล้วนะคะแล้ววันนี้เราจะมาเล่นกับน้องเศรษฐีกัน
เมื่อกี้พี่เพนโทรหา
เป้าหมายของเราคือพาย เออเป้าหมายของเราก็คือพยายามไปชั้นที่ยี่สิบให้ได้ โอเคนะ
เมื่อกี้พี่เพนโทรหาใช่ไหม
อย่ายอมแพ้ โอเคไหมน้อง
อือฮึ
สวัสดีน้อง
พี่เมื่อกี้หนูเห็นกุ้งหนูแอบใช่ไหมกุ้งทำแบบนี้ทับทับทับนี่ทำแบบนี้
เฮ้ยพี่เจอเครื่องแล้ว ไง
ขอหมุนต่อแถวได้ไหม
ได้พี่หมุนก่อนครับคนแรก แล้วคนเราอาจจะเล่นแบบเหมือนในคลิป TikTok อันนึงก่อนนะคะทุกคนอาจจะเสียเวลาไปหน่อย แต่ก็ ได้แต่เราสามัคคีกันมากเลยตอนไฟดับอะ
ใช่สามัคคี
สามัคคีคือพลังบอลเลยค่ะทุกคน แล้วพี่ดูลาดลาให้ก่อนแป๊บนึง โอเคยังไม่มาตอนนี้
เสียเวลามาก
โอเค
อ้าว
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่ดูลาดราวให้ตรงนี้ โอเคน้องระวัง กุ้งมา
นำตูดพี่ไป มันไม่เห็นแล้วพี่
โอเคน้องไม่มีตัวอะไรหลังอ่ะโอ้ยดีจังอ่ะ อ่ะไปชั้นที่สิบสองกันต่อ let's go
เราเจออะไรไหม ซื้อเลยพี่ ให้หนูซื้อไหม
อ่าน้องซื้อ พี่ก็ซื้อ ฮ่า น้องมีเทปอยู่เท่าไหร่โอ้น้องคือเราแทบจะไม่ซื้อตรงเกือบเป็นพันอ่ะ
ใช่
อืม อืม ร้านแดนนี่กำลังปิด
เดนนี่ใจดีมาก
นี่แหละ
เจออะไรไหม
สเปาเปา
อุ้ยหนูรัก
น้องอย่าเพิ่งตายได้ไหมเราชีวิตเราจะสเปาไหม
ได้แต่หนูขอไปหาสเปาได้ไหม
มา อย่าพึ่งเลยน้องมีแค่สองนะ พี่อยากลองเอาชีวิตรอดดูอ่ะ
เออดี ได้
น้องฟังเสียงดีๆมีนะมีป๊อปปี้ด้วยระวังด้วย
อืม เออหนูรักสเปาอ่ะหนูขอไปหาเธอ
อย่า
ได้
ถ้าน้องไปหาคือน้องเสียเลือดนะพี่ไม่เกี่ยวนะเพราะพี่อยากไปชั้นไกลๆอ่ะพี่ไม่อยากพี่อยากไปชั้นไกลๆมากกว่าในใจพี่อ่ะ น้องสู้
มีกุ้ง
มีงูมีสามตัว ชั้นนี้มีสามตัวน้อง น้องเอฟก็ได้นะเดี๋ยวพี่จัดการเอง
สเปาฉันรักเธอนะ I love you สเปานะฉันรักเธอมากเลยนะ
เธอน้องแอบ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 ดีๆน้อง
สเปาฉันรักเธอมากเลยนะ
สปองมันจะมาหาพี่ไหมอ่ะ
ไม่
โอเค เรียกสเปาเหมือนพี่ได้เสียงเหมือนสเปาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะ พี่คิดไปเองรู้ป่ะแต่พี่กี้พี่ได้ยินเสียงแบบ ผมพยายามเรียกชื่อใครไม่รู้ สักบางคนอ่ะ
อ๋อ ชื่อคอนโม่ไง
อ๋อใช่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 
จริงๆเขาก็รักคอนโม่นะ
น้อง ช่วยด้วย
เออ
ล้อเล่น น้องสเปาอยู่ไหนอ่ะน้อง
สปาอยู่อยู่นี่
อยู่กับน้องเหรอ
อืมอืม
อุ้ย
อืมหนูกลัว สวัสดีสเปาฉันรักเธอมากเลย อ๋อไม่นะ โอ้โอ โอ้โอ
เออ
โอ้โอ
น้องแอบตรงนั้นแหละอยู่นิ่งๆโอ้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  มันเลี้ยวมาหาพี่แน่นอนมันเลี้ยวมาแน่นอนพี่ว่าแล้ว เอา
หนูหนีแล้ว
เอามันมาหาพี่จริงๆอะน้องดู
จริง
น้องดูดิ
พี่
น้อง
โอ๊ย
แต่น้องแอบเลยตอนนี้พี่ดูสเปาอยู่
สเปามาหาหนูไหม
น้องสเปามันจะไปหาน้องนะ
จริงเหรอ
เอออุ้ยมันกลับหลังหามาหาพี่เกือบ
พี่
เฮ้ยเราเจอเออคือเปิดเขาแบบว่าลิฟต์กำลังเปิดมันได้เสียง น้องกับพี่ก็พูดพร้อมกันเลยว่าเฮ้ยสเปา
เอาใหม่หนึ่งสองสาม
สเปา
สเปา ไม่ได้
อ่าน้องดูให้พี่หน่อยได้ไหมมันจะมาหาน้อง
รับอยู่สเปา
เดี๋ยว มันอยู่แถวๆพี่เลยนั่นนะ
จริงเหรอ
ไม่ เอาพี่คิดไปเอง
พี่
เดี๋ยวนั่นห้องพี่นั่นน่ะ
จริง
หรือเปล่าไม่รู้ ไม่ใช่ เนื้อไม้กันเอาเอาซิวิลจากสเปาง่ายมากเลยนะ ไม่ติดดินเหนียวไม่ติดอะไรเลยเนาะ แค่แค่อ้อเหมือนกับทวิตติธรรมดาเนาะแต่แค่มันไล่นานเฉยๆ
พี่ถ้าหนูเจอแบบไม่ ไม่โดนกัดอ่ะ
น้องแอบน้องแอบ
ถ้าหนูเจอแบบไม่โดนกัดมันมันจะใกล้ไหมอ่ะ
น้องถ้าชั้นที่สิบเราผ่านชั้นที่สิบสองนี่คือเราเป็นเออใจกล้ามากเลยนะน้องว่าเราไม่เคยผ่านเวลาเราเจอ main character เราจะตายอยู่ตลอดเลย เดี๋ยวนั่นห้องพี่นั่นน่ะพี่หมุนเครื่องอยู่ห้องนี้ มันมาหาพี่
เอามันนะ ก็ได้
ไม่พี่รอด นั่นรอดที่ลิฟต์อยู่ใช่ไหม
อืม
โอเคสปาอย่ามาเพิ่งมาหาแล้วนะขอหมุนเครื่องก่อน โอเคสปาไป
พี่หนูหนูชอบสเปามากจริง พี่ถ้าหนูถ้าหนูจม
เครื่องอันนี้อย่าหมุนนะพี่จะ ถ้าอันที่ห้าน้องอ่ะน้องอย่าเพิ่งหมุนนะให้พี่รอที่ลิฟต์ก่อนนะน้องค่อยหมุนเครื่องพี่นะ
เมื่อกี้ เมื่อกี้พี่ว่า เครื่องนี้พี่ยังวิ่งนะเหรอเนี่ยไปคนอีสานเหรอพี่อ่ะ
พี่พูดพี่ลินพาน้องพี่ลินพูดเกินเพราะตอนนี้พี่กำลังขนลุกกับสเปา ว่าสเปามันจะจะมาฆ่าพี่
แต่หนูไม่ แต่หนูไม่ขนลุกเลยอ่ะหนูชอบสเปา I love you สเปา พี่ถ้าหนูเจอแบบหันหน้าหาสเปาอ่ะมันจะมันจะใกล้ขึ้นไหมอ่ะถ้าหนูเจอสเปาอ่ะ
น้อง ตอนนี้พี่กำลังหมุนเครื่องอยู่
หนูเห็นเท้าสเปา
น้องเออค่อยๆดูดูค่อยๆดูมันนะ ดูให้พี่หน่อยนะ ตอนนี้พี่กำลังหมุนเครื่องอยู่พี่แบบ
มันไม่มาหาพี่หรอก
โอเค
มันจะเลี้ยวห้องหาพี่นะเนี่ย
ไม่พี่อยู่ห้องเนี้ย ไม่มาหรอ
มันจะไม่มาหรอ
มันอยู่ไหน
นี่
มันอยู่กับน้องใช่ไหม
อืม
โอ้ไหนบอกว่ามันอยู่กับน้องไง อะ ทำไมพี่เห็นมันมันอยู่เต็มกระจกพี่เต็มตาเลย
เออหนูหนู หนูรู้ว่าพี่มันอยู่ตรงนี้แหละ พี่นำมอเตอร์ไซค์อยู่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม
ไม่มา เป็นไงฮีโร่ช่วยพี่
โอเค เฮ้ย
อยากไปหาสเปา
อยู่เลยห้ามตัวเองเอาไว้
พี่ถ้าหนูทำแบบนี้มันจะทำได้ไง
อย่าน้องไม่ต้องเลยแอบ
อืม พี่ หนูอยาก พี่ถ้าหนูถ้าหนูเจอแบบนี้ล่ะ จะแบบเนี้ยมันจะมันจะเพิ่มขึ้นไหม
มันนับอยู่เนาะมันนับอยู่ไม่ใช่ว่าไม่นับนะมันนับ
ถ้าเราเจอแบบนี้มันนับอยู่เหรอ
ใช่น้อง เฮ้ยน้องพี่แบบพี่กลัวมากพี่ไม่อยากตาย น้องมันอยู่ไหนแล้ว
อยู่นี่ มันไปฝั่ง
พี่แอบก่อนอะ
มันไปฝั่งนู้นน่ะแล้วก็มาหา
โอเคมันอยู่กับน้องใช่ไหม
แล้วก็มันหาใช่
โอเคถ้าอยู่กับน้องพี่หมุนเครื่อง
พี่แต่ว่ามันจะมาหาตรงนั้นนะ
ไม่หรอกพี่อยู่เนี่ย
พี่ไม่หมุนเครื่องนั้นเหรอถ้างั้นหนูหมุนนะ
อย่าเพิ่งน้อง มันไปไหนแล้วอ่ะ
มันอยู่นู่นมันไปฝั่งนั้นมันจะมาหาพี่
เว้ย อุ้ย โอ้ โอ้ย
จริงไหม
จริงพี่เห็นอะไรไม่รู้ดำๆมันจะมาหาพี่มันจะจ้องจะฆ่าพี่มันจะขย้ำพี่กลายเป็นเล็กเป็นขี้
ไม่กลายเป็นคุกกี้
ไม่เราไม่ได้เป็นคุกกี้นะเออแต่เมื่อกี้จับไปได้เป็นคุกกี้ได้นะเออสปราวน่าจะไม่มาหรอก
เออ
ถ้ามานี่พี่ไม่รอดเพราะตัวนี้ซ่าคือหลบยากมาก
ไม่มาหรอกมั้ง ที่แบบ แบบนี้เขาบอกว่า
ทุกคนมาให้รังถ้าจะให้เราผ่านเนี่ยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะเผื่อเราผ่าน
ใช่กดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ
ตกใจหมดนึกว่าสเปา
ถ้าเป็นสเปาล่ะ
พี่จะแบบ น้องช่วยด้วยพี่โดนไล่ช่วยด้วย
พี่มาหาหนูเดี๋ยวนี้เลยหนูละหนู I love you กับสเปาเออ
น้องระวัง
I love you กับสเปามากเลย
น้องน้องเหลือหนึ่งน้องน้องแอบก่อนนะ
เมื่อกี้หนูไม่เห็นนะ
แอบก่อน สงสารน้องมากเลย น้อง
I love you สเปา ตึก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 นะโมตัสสะภะคะวะโต
โอเค พี่ไปหมุนเครื่องก่อนนะ
รอที่ลิ้นนะหนูรอ
นางเอบเลย จะจัดการให้เสร็จ bye bye สเปา
ฉันคิดถึง เธอ นะ
Goodbye I love you มั่ว
ที่ไม่ต้อง I love you เลยหนู I love you กว่าพี่
ไม่พี่ I I love you แทนน้อง ไปน้องเร็วฮึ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 ตื่นตื่นตื่นแบะ
พี่เหลือหนึ่งอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยชั้นที่สิบสามแล้วผ่านได้อะ อันนี้ดีกว่าเผื่อแดนดี้ขายกล่องพยาบาลให้น้อง
เทหนูเยอะเหมือนพี่เลยอ่ะ แล้วพี่เท่าไหร่
อ๋อ ถ้าพี่บีบแต่ตอน ถ้าพี่เผลอมือลั่นไปบีบแต่ตอนที่สเปาอยู่คือแบบ เอะละเอะ ตือดือดือดือ
โอ้ หนูยิ่งเหลือหนึ่งด้วยสิ พี่ มีอะไรบ้าง
พี่ไม่รู้อะ
พี่ หนูเบื่อ
ก็เลยเห็น เออบักเทนน้อง เฮ้ยพี่ได้ยินเสียงเหมือนอะไรเดิน คิดไปเองมั้งพี่อะ
<gasps> เออเออ
นั่นตายเพราะอะไรอะ
ใช่ใช่
เอิม
Goodbye.
ทุกคน เราคิดว่าน่าแล้วเราตัดภาพไปชั้นใหม่ชั้นนี้ก่อนนะคะ เออโอ้ย โอ้ยกำลังคุยอยู่อะไม่เป็นไรแล้วเราไปเริ่มจากชั้นที่หนึ่งใหม่ก่อนนะคะ เพราะเมื่อกี้มันมืดเกินเรามองไม่เห็นนะ ไม่มีคนช่วยด้วย